การเลือกดูก่อนดอกบัว
สวัสดีครับพี่น้อง
บึงบัวหลวงมะม่วงหวานดาว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชิต
มะม่วง
เมืองอาจ ชาแนล นะครับพี่น้อง
หวานน้ำดอกไม้นะเออปิดทองหลวงพ่อโตที่ศักดิ์สิทธิ์
วันนี้ผมสิพาพี่น้องมา
ยอดปลาสลิดบางพลี
เที่ยวงานครับเที่ยวงาน
ต้องปฐพีสุวรรณภูมิ
รับบัว ของ วัดบางพลีครับวัดหลวงพ่อโตครับ ของพี่น้องชาว อำเภอบางพลีครับพี่น้อง
อ๋อ มี
นี่ตรงกับวันที่
หกสิบ
ยี่สิบแปดนะครับพี่น้องยี่สิบแปด
กับแปดสิบเพราะว่ากำใหญ่กำเล็กดอกใหญ่ดอกเล็กก็อ้าวไม่เหมือนกันไม่เป็นไรนะเออก็แล้วแต่สาธุชนทุกท่าน
ตุลาคม วันนี้เพิ่น มีพิธี โยนบัวนะครับพี่น้อง
จะต้องการ อย่างไหนเออกำใหญ่กำเล็กก็ขออนุโมทนาสาธุชนทั้งหลาย
ตอนนี้ก็ประมาณ
นะครับ
ตีห้าครับพี่น้องตีห้าตีห้าคนก็มา
เพราะว่าตอนนี้
เต็มแล้วครับพี่น้อง
เรือที่จะมาทั่วสารทิศเลย
คนมารอจะตีสามก็มีครับพี่น้อง
รับบางพลีน้อยบางบ่อบางปลาบางฉลองจระเข้น้อยจระเข้ใหญ่ นะครับณเทศกาลงานประเพณีรับบัวหนึ่งเดียวในโลกเมื่อครั้งสมัยย้อนอดีตสี่สิบกว่าปี เรือนี่สองฝั่งคลองจะไม่มีที่จะจอด เพราะว่าสมัยนั้นรถเข้าไปถึงวัดหลวงพ่อมาแต่ทางเรือ
คนเริ่มหลายแล้วครับพี่น้องคนเริ่มหลายแล้ว
มาเรือพายเรือหาบสมัยนั้น
เพิ่งจะเปิด
ช่วงนี้เรือจะเต็มสองฝั่งคลองสมัยนั้น พอถนนหนทางตัดผ่านนี้เรือก็น้อยลง แต่ก็ยังมีให้ท่านชมนะครับทางด้านเรือหางยาว แล้วก็ขออนุโมทนาโชเฟอร์ทุกลำนะเออโชเฟอร์จ๋านะถ้าถึงก็พลาหลวงพ่อนั้นก็เบาสักนิดหนึ่งนะเออเขาบอกว่ามีแต่คันเร่งไม่มีคันเบาโอ้ยเอาละ นะครับเขาบอกมีแต่คันเร่งไม่มีคันเบาก็ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะเออก็ขออนุโมทนาทุกโชเฟอร์ทุกลำนะเพราะบางทีคนเราก็บอกไม่แน่นะเอออยากจะโชว์เครื่อง อยากจะโชว์เรือ อยากจะโชว์อะไรอ่ะ ไม่ยานางเรือ นี่ขับรถไปวงมา คนเราก็แล้วแต่นะวันนี้มีโอกาสดีแล้วสาธุชนคนใจบุญทุกท่าน นะครับที่เดินทางเข้าสู่ลานบุญลานกุศล ในอารามวัดบางพลีใหญ่ในมาร่วมบุญงานบุญ มาร่วมบุญและงานบึงบัวหลวงนี่แหละ สมัยบางนั้นบางทีใหญ่นี้จะเป็นบึงบัว งานจะเป็นงานรับบัว ทีไรจะมีพี่น้องชาวพระประแดงชาวมอชาวลำมานั้นไทยใหญ่ไทยเล็ก
คนก็มารอตั้งแต่ ตีสามเที่ยงคืนครับพี่น้อง
จะร้องทำลำทำเพลงนะเข้าสู่ปากคลองสำโรง
เพื่อสิได้มานั่งอยู่ข้างหน้า ครับหน้าคลองนะครับพี่น้อง
ร้องลำทำเพลงขึ้นมา ก็มา ด้วย เพื่อจะมาขอดอกบัวหลวงพ่อ นะครับหลังจากที่มีสาธุชนได้ถวายดอกบัวหลวงพ่อได้โยนดอกบัว ต้นมาลาดอกบัวหลวงพ่อเอาไปต้มเป็นยาเอาไปตากแห้ง เอาไปแก้ไซนัส เอาไปทานเป็นยารักษาโรคเป็นบัวศักดิ์สิทธิ์บัวหลวงพ่อโต ก็นำข้าวต้มมาถวายร้องรำทำเพลงเรื่อยมาตอนตีสามตีสี่
ที่จริงก็ประประมาณเก้าโมงครับพี่น้องประมาณเก้าโมงสิบโมงครับก็จะต้องเสด็จ
ก่อนจะถึงเวลาโยนบัว ถวายดอกบัวหลวงพ่อ
แห่
นะครับพี่น้องชาวพระประแดงชาวมอญชาวรามัญไทยใหญ่ไทยเล็ก
แห่เรือเป็นพิธีครับพิธีครับ โยนโยนบัวครับพี่น้องประมาณเก้าโมงครับ
นะครับจะแห่ ร้องรำทำเพลงได้มาเข้าของสำโรงสมัยนั้นไม่มีทศ ไม่มีด่าน โอ้โทษโทษปากน้ำนะครับนะ
รวยขอให้รวย
ครับพี่น้องคนก็มานั่งรอ โยนบัวนะครับพี่น้อง
ที่และสวนเกษตรนะก็ขออนุโมทนา
นั่นแหละตรงนั้นโต๊ะว่าง
ประมาณเก้าโมงครับสิบโมงครับ
ทำข้าวต้มมาถวายหลวง
ใครจะรับข้าวต้ม
คนก็มา
พ่อ
นะคุณแม่มี
นั่งรอ
นะครับเป็นร้อยมัดเลยสาธุสาธุ
ข้าวต้มมาฝากนั่นแหละเข้าแถวเลยเข้าแถวเลย
ขอครอบครัวคุณแม่จงมีความสุขความเจริญ
อ่าเข้าแถวเลยครับรับข้าวต้มมัดนะ
เจริญทางพระพุทธศาสนาเจริญด้าน
เออเขา ทำมา
ค้า
เออ
ก็ขอ
แล้วก็ ข้าวต้มมัดเข้าแถวเลยเข้าแถวเลย ต่อแถวเข้าแถวหน่อย อ่านะต่อแถวหน่อยเพราะว่าจะได้ได้กันทั่วถึง เออนะข้าวต้มมัด
โตก็มีนะครับ
อ่าฝั่งด้านนู้นนะแจกฝั่งด้านนู้น
ต้องไปทำงาน
เออฝั่งด้านนู้นนะรับข้าวต้มมัดนะเข้าแถวได้แล้วก็ออก
วันก็ลา
เออนะแบ่งแบ่งกันไป เออเป็นยาเป็นยาขององค์หลวงพ่อ
ก็การประเพณี
หกสิบสี่สิบ
นะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาส
อ่านะดอกบัวอยู่ฝั่งนี้
สาธุชนได้ ยก นะครับในช่วงหัวค่ำก็มีการปิดทอง และเรือลอยน้ำมาโดยทำบ่อน้อย
ตรงนู้นก็เอาแจก
ลอยขึ้นมา
ตรงนี้เอาไว้ทางนู้นนะแจก
และก็ลง
แจก
คนเริ่มหลายแล้วครับพี่น้อง
ตายาย
งาน
มาเลย
ที่
ร่วมบุญ
รับบัวครับของชาวอำเภอบางพลีครับพี่น้อง
ตรงนี้ฝั่งนี้
แล้วใช้ไม้ไผ่ทำเป็นรูปของหลวงพ่อโต และปั่น
วัดใหญ่ ร้อยบาทขอให้รวยขอให้รวย
นะ
ครับพี่น้อง
เช้านี้เอา
อย่าง
นี่
มา
วัด
เป็นระเบิด
เลยนะ
บางพลีใหญ่ในพระอารามหลวงตอนนี้คนหลงไหลอธิษฐานเรื่องนั้น
ให้ให้ บูชาก่อนครับพี่น้อง รับบัว
มาเลยลอยทุก
เกือบฮอดเจ็ดโมงครับ
ลอยทุกอัน
บูชา
แล้วก็ ก็ปิดแล้วครับ
องค์หลวงพ่อโตที่ศักดิ์สิทธิ์
ลอยไม่มีที่
เป็นเริ่มขบวนประมาณเก้าโมงครับพี่น้อง
จบ ลอยหมดแล้วก็ยังอร่อย
วัดบางพลีใหญ่ในพระอารามหลวง
เออนะ ผมก็จะเก็บใส่ถุงนี่แหละยังไม่ทานหรอก
ครับ ก็ใจเย็นๆนะพี่นะเออเพราะว่าอาจจะมีลูกคลื่นเรือเข้ามาหลวงพ่ออาจจะแกว่งโอนเอ็นโอนเอ็นบางคนไม่ค่อยไม่เคยลงนะเออก็ต้องใจ
เออนะใส่ถุงไว้ก่อน อ่า อ่ากระท่อมกระท่อม อ่า อ่าดีจังเลยเนี่ย
แล้วก็ ระวังที่สุดคือโทรศัพท์นะพี่นะเออจะล่วงหล่นน้ำน้ำถ้าล่วงบนพระพาทางเรือนี่แค่บนเรือก็ยังเจอถ้าล่วงทางน้ำนี่ทั้งหมดสิทธิ์เลยนะก็ระวังสักนิดนะคุณหนูคุณน้องเพราะว่าช่วงนี้เรือจะเยอะ
ของฟรีเนี่ยมาเถอะ เออนะช่วยกัน
ดูนี้เห็นไหม
หกสิบ อ่าสี่สิบ หกสิบสี่สิบสี่สิบบาทที่รับ
เออ
และอีกร้อยหกสิบบาทนะรับเหรียญหลวงพ่อโตพิมพ์เสมาเนื้อกะไหลทองหนึ่งเดียวใน
แล้วก็เสียงดังน้อยนะครับพี่น้องมี
อย่างแม่
หนึ่งเดียวของเขา
มีเรือครับเรือเป็น
วันที่สิบแปด
ไม่รู้เป็นยังไงหลวงพ่อพูดถึงเรือหลวงพ่อนี่จะเสียง
น้อยมันก็แข่งเรือครับแข่งเรือ เรือเครื่องนะครับ
มาร่วมกัน
ความสุขของเขา
คนละทองเถอะ อ่าหกสิบบาท
เออเขาบอกว่าความสุข
หรือเราจะทำสองร้อยก็ได้นะ
เพราะว่าคิดกันมาหลายเดือนเหมือนกันกว่าจะได้ทุกวันนี้
ได้บุญเพิ่ม สำหรับตัวเราเอง
เพราะว่าสมัยนั้นจะเป็นทางเรือหมด
อ่านะโชคดีจังเลยวันนี้
มาทั่วสารทิศเลยหนองปือหนองวัวเห่าหนองตะกร้า
เราได้มีโอกาสได้ร่วมบุญบัวหลวงหวานมะม่วงน้ำดอกไม้ไหว้หลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์
เออตอนนี้เป็นสนามบินไปแล้วสุวรรณภูมิ ก็ยังมีอยู่ตามคลอง
ท้าวสลีรถดีหมกปัตภีสุวรรณภูมิ
แล้ว ศีรษะจระเข้น้อยจระเข้ใหญ่บางบ่อบางปลาบางฉลง
อ่าเดี๋ยวก็จะเริ่มในเวลาเจ็ดนาฬิกานี้แล้วนี่จองบัวก่อนเพราะบัวมี
แล้ว แถวสี่แยกสวนตะเข้แล้วอาบางที่จะนำเรือ
จำนวนน้อยไม่มาก เออถือดอกบัวแล้วก็เดินไปท่าน้ำเลยไม่ต้องเสียเวลาเดินไปเดิน
แล้วมา พาลูกหลานมาทางเรือ
เออมีดอกบัวแล้วเดินไปเลยแต่ต้องระวังกระเป๋าสตางค์
งานรับบัวครับพี่น้องหนึ่งเดียวในโลกครับพี่น้อง
น้อย
ของอำเภอ
โทรศัพท์มือถือ
บางพลีครับสมุทรปราการ
อาจจะเกิดการ อ่าเก็บให้ดีอย่าไปไว้กระเป๋าหลังนะ มันล้วงง่าย เออนะจริงๆมันไม่หล่นหรอกมันมีคนล้วงก็เรียกว่าล้วงกระเป๋าแล้วมันมีทุกปี เออมาแบบเรานี่แหละแต่งตัวสวยเหมือนเรานี่แหละเออแต่ถ้ามันทาแป้งหน้าเขียวหน้าแดงเราคงสงสัย ไม่น่าไว้วางใจ
ความสะอาด สถานที่ ที่จะตัวหลวงพ่อนั้นไปตั้งลำอยู่
เอาละตอนนี้หัวหน้าผมมาแล้วเออนะ
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ชิต
หัวหน้าผมมาแล้ว
เมืองอาจ ชาแนล ด้วยนะครับพี่น้อง
ก็จะมอบหมาย นะครับให้กับหัวหน้าเพราะว่าหัวหน้า
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้อง
ต้องเดินทาง เลยครับเอาลำดับต่อไปนะพบกับอาจารย์นรินทร์ศักดิ์นาคสิริกุลหัวหน้าฝ่ายประชา